คนมหาสารคามค่ะแต่ว่าได้มาเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนปาปากวิทยานะคะ
จักปีแล้วก็ค่ะ
ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะนะคะ ก็อ่าซื้อเขาโรงเรียนนี่ซื้อว่าเริ่มวิชาสุดใจ
เออ
ค่ะซื้ออ่าซื้อเลนซื้อว่าครูชลลี่นามสกุลคนสวยนะคะครูชลลี่คนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันชนลี่นี่คือพ่อแม่ตั้งใจไม่บอก
ค่ะ เมียนค่ะออกมาจากทองชลลี่เลยค่ะ
โอ้จังสั้นเออจังสั้นไป
ค่ะแบบว่าสำเนียงภาษานี้ก็เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
เอาเขาว่าสอนภาษาอังกฤษลองทดสอบกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษมันบอก
ค่ะ
หมักม่วง
mango
เออ
เออได้ได้ได้ค่ะ
สีเหลือง
yellow เออ
มะพร้าวเอา
coconut นี่
เออ
เออ
มันง่ายไป
เออ หอยเชอรี่แม่นบ่ล่ะ
เอาเอาสั่งโอเคแต่อีตัวเนาะแต่อีตัวนักเรียนเนี่ยล่ะ
ฮะ ฮะ ก็ยังมาข่อยก่อเกียรติมาท่านแล้วอยู่นะคะ
ด้วยฤทธิ์
อ่า
เออ นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะในขณะที่
ขอให้เป็นบุญบารมีเพื่อเพิ่มพลังบุญ
รอลูกๆนักเรียนของเรานะคะเนื่องจากว่าสมาชิกวงของเรานี่
ให้แก่ดวงชะตาราศี ของข้าพระเจ้า
มีจำนวนเยอะมาก 40 คนแมนบอก
และเหล่าบริวาร
ใช่ค่ะ
บริษัททั้งหลาย
นะคะ ก็เลยบางทีบางชุดการแสดงจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนนะคะก็ต้อง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอ
ใช่แล้วนะคะ
เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะรอลูกๆนักเรียนของเราทำการแสดงชุดต่อไปนะ
อธิษฐาน เพิ่มพลังบุญ เพิ่มพลังชีวิต
ค่ะ
คะ
เพิ่มพลังบารมี
และกับการแสดงชุดที่สองที่ผ่านไปก็คือการแสดงเปิดวงส่งนางไหค่ะคุณชลี่
ให้แก่ตัวข้าพระเจ้า และเราบริวาร
เปิดวงส่งนางไหในชื่อชุดการแสดงว่าออนซอนศิลป์
บริษัททั้งหลาย และขอน้อมถวาย
วอนแฟนนะคะ
อ่า
ผลบุญนี้
ซึ่งปาปากวิทยาของเรานะคะก็
บูชาองค์ปู่พระยา
ได้ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ในการคิดชุดการแสดงแต่ละชุดขึ้นมาเพื่อที่จะเอ่อเชิญชวนให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แล้วก็เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามของชาวปาปาก แล้วก็ลูกๆนักเรียนชาวปาปากวิทยาของเราด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงในวันนี้นะคะไม่ใช่มีเพียงแค่อ่าชุดที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกว่าชุดการแสดงของเราวันนี้มี
อ่า
3 ช่วงด้วยกัน
มีสามช่วง เมื่อกี้เป็นช่วงแรกนะคะ ใต้ร่มพระบารมีนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการแสดงชุดนี้ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อ่า มันจะมี
เรายังมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนอ๋อเซอร์ไพรส์เหรอคะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ อันแม่นอีหลีอยู่บนนี้ห่วงคิดดิอย่าว่าเด้อพอเราเหลียวบังหาเธออยู่เด้อ
แมนค่ะแมนแมน เออแมนค่ะ เพราะว่าทั้งผอทั้งท่านรองนะคะ อยู่ครบนะคะ ยืนยันได้ว่าดิฉันคือครูภาษาอังกฤษแน่นอน
เออแต่ก็ยังไม่ยืนยันคำกาวัตตะอีตนได้หน่อยเด้อ
นะคะ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเมื่อกี้มีผู้ชายหล่อๆส่งซิกมา
ประชาสัมพันธ์ค่ะ เอาอีกแล้ว
ส่งซิกมาว่า
เออ อันเดี๋ยวค่ะมีกระดาษทิชชู่ป่ะค่ะ
ฮะ เป็นอย่างคะ
หยิบคู่อันนี้ไปทิ้งไปคอยนะ
ให้อวยจังไหมเนี่ยนะเพราะว่าเวลาที่ไปแนะนำตัวที่ไหนแล้วบอกว่าเป็นนางอ่า
เออ
เวลาไปเป็นวิทยากรนักเรียนจะบอกว่าสงเส
เจ้าก็สิคิดว่าเจ้ามีผัวผู้เดียวเลยที่เจ้าก็สิบ่คิดว่าหน้าคือข่อยก็มีผัวคือกันได้ค่ะ
เอาแม่กันดิเอามาอยู่กับเราเลยมาอยู่กับเรา
เออ มาค่ะ แต่ว่าไม่ปรากฏตัวเพราะว่าผัวไม่หล่อที่สุดแล้ว
ก็เลยเก็บไว้ดูคนเดียว
เก็บไว้ดูคนเดียว
นะคะประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะทางจังหวัดนะคะได้เดิน.